หนักหนักอุ้ยอุ้ยยังไงออมยังไงออมขามันเริ่มปัดแล้ว
คนละ
โอ้โห
เด้เด้
แฮกไป หนึ่งร้อยพิการห้าสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอายุยี่สิบสี่ปี
ทั่วไป
และผู้ชกของเราครับไปเลย
ของพิการห้าสิบสามกิโลกรัมส่วนสูงร้อยสิบเอ็ดอายุยี่สิบสามปีอาชีพไรเดอร์ครับมาจากบางใหญ่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับนนทบุรี สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแฮ็ค ปากเกร็ดครับผมอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
ครับผม ครับมาครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับผม
บอกความรู้สึกครั้งแรกหน่อย
อ่าตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
อ่าขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับอันนี้แนะนำตัวหน่อย
อ่าออมปักออมไรเดอร์ครับผม
ครับผม
อ่าอาชีพไรเดอร์ส่งอาหารครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นมาครั้งแรก
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกข้างๆไหม
อ่าเต็มที่ครับสามนาทีมิตรภาพเพื่อนฝูงครับ
ครับขอสนุกกับ Fight Club Thailand ครับ เข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของ Fight Club Thailand หันหน้าเข้าหากัน
วันนี้เป็นไฟท์ของเด็กนนท์ทั้งคู่ระหว่างบางใหญ่กับปากเกร็ดครับ
ใส่ปัญญา ได้ไหมเดี๋ยวพี่เช็คก่อน โอเค
จะบางใหญ่หรือปากเกร็ดครับกติกามวยสากลสามนาทีส่งเสียงเชียร์ดังๆครับคุณผู้ชมฮะ
ชนหมัดชนหมัด สามนาทีใช้เวลาให้เต็มที่นะ ใส่เลย เบรกเมื่อไหร่ที่พี่สั่งหยุดแค่นั้นโอเคไป
วันนี้มาทำให้ท่าน้ำนนท์ระเบิดไปเลยฮะคุณผู้ชมครับ
บอกเลยว่าดูจากสายตาของทั้งคู่บอกเลยว่าไม่มีเกียร์ถอยแน่นอน
ไปไป
เอาละครับกรรมการผู้ชี้ขาดเวทีครับกรรมการ
พร้อม พร้อมไฟ
หนึ่งชกมาสามนาทีเวลาเดินครับ โอ้โห
เชื่อมาเลย
อุ้ยอุ้ย
มวยซ้ายด้วยโอ้โห
อุ้ย หนัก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  ปากเกร็ดหรือบางใหญ่อะปากเกร็ดหรือบางใหญ่ อุ้ย
ดีดีอาวุธหน่อย
อุ้ย แกแม่นจริงๆฮะ
เอา
ตัวแกนี่เลือบเลยนะคุณแฮกนะฮะคุณแฮกเนี่ยเป็นฝ่ายถอดเสื้อนะฮะ
อุ้ยอุ้ยยังไงออมยังไงออมขามันเริ่มปัดนะออมยังไง ออมต้องเอาคืนแล้วออม เออ โอ้โห ออมพยายามเดิน ออมพยายามจะเอาคืนนะ เหลือเวลาอีกสองนาทีครับเหลือเวลาอีกสองนาที
สองนาทีครับสองนาที
สองนาทีเท่านั้นครับ
ทางสนามก็พยายามบอกออมใจเย็นนะครับผมคุณออมบอกกูก็ไม่ได้ใจร้อนอะไรนี่นะ
อาวุธอาวุธหน่อย
คุณแฮกคุณแฮกจะเพี้ยงควายอย่างเดียวแล้วคุณแฮก คุณแฮกแย้มแย้มแย้มจะเคลี้ยงอุ้ยอุ้ยเขาท้องน้อย
ลงครับ
แหม
เข้าไปเข้าไป
ออมลงทุนเยอะเกินไปแล้วตอนนี้ต้องเอาคืนแล้วฮะ
คุณน้องก็บอกจริงๆก็ไม่ได้อะไรหรอกครับแต่กลัวกล้ามครับผมกลัวกล้าม
โอ้
กลัวกล้ามโอ้โห
ย แฮปปี้แกมาจุ๋ยจริงฮะ
ดีดีดี
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีครับหนึ่งนาทีสามสิบวินาที
โอ้โห โดนคุณแม็กตุ้ยท้องนะต้องขอหยุดก่อนนะ
ยืดยืดยืดหน่อย หายใจก่อน
และนี่นะเสน่ห์ของไฟขับครับใส่กางเกงยีนขึ้นมาหน่อยก็ได้ครับ โอ้โหยังแข็งแรงยังเหลือ
ไหวไหม คิดว่าไหวนะ
มาดูนะคุณแฮกเห็นแล้วครับว่าท้องมีอาการมาดูว่าจะย้ำจุดเดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูอีกที อาวุธออกให้มากขึ้นนะ โอเค
หนึ่งนาทีครึ่งครับใครจะอยู่ใครจะไปมา
ไป
ออมไรเดอร์บอกต่อมา น้ำหนักห่างกันแค่หนึ่งกิโลนะครับคู่นี้
เอาเต็มที่เอาเต็มที่ นิดเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดีดีดี
ต้องเดินแล้วฮะต้องเดินแล้วฮะต้องเดินแล้ว
คุณออมไรเดอร์ก็แหมระแวงท้องนะฮะ
เด็กปากเกร็ดพยายามจะ ปิดเกมไหม
แหกปาก
เอ อ
ย้ำย้ำแหกปากเก็บย้ำ แหมย้ำจุดอ่อนครับย้ำย้ำย้ำอุ้ย โอ้โห ออมไร
ดีดี
เหลือ
ดีเอาเลย
อีกหนึ่งนาที
เอาเลยนาทีเดียว
เหลือ อีกหนึ่งนาที
นาทีเดียว
โอ้โหจะต่อยแต่ละหมัดเนี่ย
ดี ดีดี เนี่ยแหละอาวุธเอาเลย
หนึ่งนาทีเท่านั้นครับเออ
แหมคุณแฮกนี่สร้างตลับบนครับผมสร้างตลับบน
เตรียมตัวมาดีครับคุณนะครับ
ไปไป
สี่สิบวิสุดท้ายสี่สิบวิสุดท้า
สี่สิบวิสุดท้าย
ย
สี่สิบวิแล้วสี่สิบวิแล้ว
ไล่ที่ยังไงอ่าเปิดพื้นที่ให้คุณแฮกยังไง
เอาเอา
บี้ไหม บี้
ต้องเดินแล้วฮะต้องเดินแล้วฮะเหลืออีกยี่สิบวิเท่านั้นครับ
ยี่สิบวิสุดท้ายแล้วมีอะไรโชว์ออกมา
ยี่สิบวิแล้วยี่สิบวิแล้ว
เอาเอาเอา
อาการแล้วมีอาการ
มีอาวุธเท่าไหร่ใส่เลย
มีอาการโอ้โห แหมคุณไรเดอร์คารวะครับดอกนี้
อีกนิดเดียวอ่ะ ออฟ
ยังลุกขึ้นมาได้เหลืออีกสิบห้าวิสุดท้าย
เดี๋ยว นิดเดียวอีกนิดเดียว
สิบห้าวิสุดท้ายเท่านั้นครับ
เอาเอาให้จบนะ
ทำให้เต็มที่แล้วสิบ
ไป
ยังต่อคุณออมไรเดอร์ยังต่อมา
ห้าวิสุดท้าย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มีอะไรต้องแลแล้ว เวลามีจำกัดมีเท่านี้มีอะไรใส่ไป
สิบ เก้า แปดเจ็ด หกห้า สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา
ปัญญาปัญญาปัญญา หายใจหายใจลึกหายใจลึกปัญญามา เป็นไงบ้าง บอกความรู้สึกหน่อย
ขออนุญาตนะครับรถทะเบียนเจ็ดสามศูนย์ศูนย์นะครับ
เหนื่อย
สองขอไก่หอหีบเจ็ดสามศูนย์ศูนย์นะครับล็อกเกียร์อยู่นะครับ
อ่ะมีความรู้สึกอะไรอยากจะบอก โอเคพี่ฝากดูแลกันด้วย
รบกวนนะครับมาถอยรถให้หน่อยนะครับเจ็ดสามศูนย์ศูนย์
ครับผม ไป ไปพักก่อนพักก่อน
มึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทย แลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้า ในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า จะฟัดก็ฟัดกันเลยไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำเรื่อง